สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่นี่ที่ไหนครับ สวนบอนหน้าบ้านผมเองครับนี่ครับสวนบอน บอนด่างครับชัดเจนมากๆเลยนะครับและแน่นอนครับว่านี่ผมอยู่กับโค้ชซานนะครับมนุษย์เงินแสนรหัสที่สามของทีมเรานะครับกับสามเจ็ดห้า GET RICH นะครับผมนะครับ ลงทุนแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับเกิดคลับเงินแสนขึ้นมาได้ไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารู้จักกับโค้ชซานครับโค้ชซานครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชซานนะครับ จากการลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แน่นอนครับ ตอนนี้ผมรับมาแล้ว หนึ่งแสนหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท จากการลงทุนแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ
เห็นไหมครับ จากการลงทุนแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับเนี่ยตอนนี้เป็นรหัสที่สามแล้วนะครับมีคลับเงินแสนเกิดขึ้นมีมนุษย์เงินแสนเกิดขึ้นนะครับ ถามว่านะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยมันได้จริงๆเหรอนะครับแน่นอนครับว่านี่คือตัวอย่างนะครับแล้วปกติโค้ชซาน ทำแบบไหนอยู่ครับตอนนี้
อ่าตอนนี้ก็ทำแบบออนไลน์ทำแบบอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ออกไปทำข้างนอกเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือน ก็เช้ามาตอกบัตรเย็นกลับเหมือนปกติครับ เหมือนทั่วๆไป แต่ตอนนี้ครับรายได้ที่เกิดจากแพลตฟอร์ม เค ซี เอ็ม กับทีม สามเจ็ดห้า GET RICH ของเรานะครับ เรียกได้ว่าจะเท่ากันหรือบางเดือนผมได้เยอะกว่า ที่ทำงานประจำเมื่อก่อนนะครับ
โดยที่ไม่ต้องออกไปไหน
โดยที่ไม่ต้อง ออกไปไหนครับ มีเวลาให้กับครอบครัวให้กับลูกครับ ได้อยู่ทำงานง่ายๆแบบอยู่ที่บ้านเลยครับ
โอ้ชัดเจนมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับรูปแบบการทำงานของเรานะครับเป็นรูปแบบการทำงานนะครับ ยก แบบออฟไลน์เมื่อก่อนนะครับอย่างที่ผมพูดมาตลอดครับออกสื่อทุกสื่อแล้วที่ที่ผมพูดออกไปนะครับลองไปฟังดูก็ได้นะครับว่าผมยกจากการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงแบบเก่าครับจากที่เป็นออฟไลน์ยกขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะครับและทำให้การทำงานง่ายขึ้นและมีรายได้ มากขึ้นการมีรายได้มากขึ้นก็คือต้นทุนมันต่ำอยู่แต่ที่บ้านไม่มีค่าใช้จ่ายออกข้างนอกค่าใช้จ่ายมันเยอะครับ และนี่ก็คือรูปแบบการทำงานนะครับของทีมของพวกเรานะครับสามเจ็ดห้า GET RICH นะครับและเกิดเป็นคลับเงินแสนเกิดขึ้นนะครับโดยใช้เวลาไม่นานครับที่ผ่านมา ผมเองนะครับสร้างระบบขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะครับได้เอาระบบไปใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ของเราง่ายมากครับทำอยู่แต่ที่บ้านมีมือถือเครื่องเดียวนะครับสามารถทำได้แล้ว สินค้าก็ไม่ต้องสต็อกครับเรามี dropship ไว้ให้กับทุกท่านนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานรูปแบบง่ายที่สุดแล้วครับกับการทำงานแบบ การสร้างเครือข่ายการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับโอเคและนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจนะครับ นี่คือมนุษย์เงินแสนระดับที่สามครับกับโค้ชซานครับ โอเคนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ